ทบทวนการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน พิจารณาการเขียน2เศษ1ส่วน5ในรูปเศษเกิน2เศษ1ส่วน5สามารถวาดรูปได้ดังรูป จะได้รูปสี่เหลี่ยมเต็ม2รูป และอีกรูปหนึ่งแบ่งเป็น5ส่วน ระบายสีเพียงแค่1ส่วนจะได้เศษ1ส่วน5รูปเต็ม1รูปสามารถแบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกัน ถ้าเราระบายสีทั้ง5ส่วนก็จะได้รูปเต็ม1รูป ดังนั้น1เท่ากับเศษ5ส่วน5ต่อมาเราจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็น5ส่วนทุกรูป จะได้ ดังรูปข้างบน เนื่องจาก2เศษ1ส่วน5เท่ากับ2บวกเศษ1ส่วน5 2เท่ากับ1บวก1จะได้1บวก1บวกเศษ1ส่วน5 1เท่ากับเศษ5ส่วน5จะได้เศษ5ส่วน5บวกเศษ5ส่วน5บวกเศษ1ส่วน5การบวกเศษส่วนให้นำตัวเศษมาบวกกัน ตัวส่วนคงเดิม ในกรณีที่ตัวส่วนเหมือนกัน จะได้5บวก5บวก1ส่วน5 5บวกกัน2ครั้งก็คือ2คูณ5จะได้วงเล็บเปิด2คูณ5วงเล็บปิด บวก1ส่วน5เนื่องจาก2คูณ5เท่ากับ10บวก1เท่ากับ11จะได้เศษ11ส่วน5ดังนั้น2เศษ1ส่วน5เท่ากับเศษ11ส่วน5สังเกต2เศษ1ส่วน5เท่ากับวงเล็บเปิด2คูณ5วงเล็บปิดบวก1ส่วน5เท่ากับเศษ11ส่วน5พิจารณาการเขียน5เศษ3ส่วน4ในรูปเศษเกิน เนื่องจาก5เศษ3ส่วน4เท่ากับ5บวก3ส่วน4 5เท่ากับ1บวกกัน5ครั้งจะได้1บวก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 เศษ3ส่วน4ถ้าเราแบ่งรูปออกเป็น4ส่วนเท่าเท่ากันแล้วระบายสีทั้งหมดจะได้เศษ4ส่วน4ซึ่งเท่ากับรูป1รูปจะได้ว่า1เท่ากับเศษ4ส่วน4ดังนั้นเราจะเปลี่ยน1เป็นเศษ4ส่วน4จะได้ว่าเศษ4ส่วน4บวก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 เศษ3ส่วน4การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้นำตัวเศษมาบวกกันตัวส่วนคงเดิมจะได้4บวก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 3ส่วน4 4บวกกัน5ครั้งจะได้5คูณ4 จะได้ว่าวงเล็บเปิด5คูณ4วงเล็บปิด บวก3ส่วน4เนื่องจาก5คูณ4เท่ากับ20บวกอีก3ได้23จะได้ว่า เศษ23ส่วน4ดังนั้น5เศษ3ส่วน4เท่ากับเศษ23ส่วน4สังเกต5เศษ3ส่วน4เท่ากับวงเล็บเปิด5คูณ4วงเล็บปิดบวก3ส่วน4เท่ากับเศษ23ส่วน4สังเกตว่าการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินทำได้โดยนำตัวส่วนคูณกับจำนวนนับแล้วบวกกับตัวเศษผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเศษตัวเศษของเศษเกินโดยมีตัวส่วนคงเดิม ตัวอย่างที่1 2เศษ1ส่วน6วิธีทำ2เศษ1ส่วน6ตัวส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษได้ตัวเศษตัวส่วนคงเดิมจะได้ว่าวงเล็บเปิด2คูณ6วงเล็บปิดบวก1ส่วน6เนื่องจาก6คูณ2ได้12บวก1เป็น13จะได้เศษ13ส่วน6ดังนั้น2เศษ1ส่วน6เท่ากับเศษ13ส่วน6ตัวอย่างที่2 7เศษ4ส่วน9วิธีทำ7เศษ4ส่วน9ให้นำตัวส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษได้เป็นตัวเศษตัวส่วนคงเดิมจะได้ว่าวงเล็บเปิด7คูณ9วงเล็บปิดบวก4ส่วน9เนื่องจาก9คูณ7ได้63บวก4เป็น67จะได้ว่าเศษ67ส่วน9ดังนั้น7เศษ4ส่วน9เท่ากับเศษ67ส่วน9เขียนในรูปเศษเกิน5เศษ3ส่วน7วิธีทำ5เศษ3ส่วน7ให้นำตัวส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษได้เป็นตัวเศษตัวส่วนคงเดิม จะได้ว่าวงเล็บเปิด5คูณ7วงเล็บปิดบวก3ส่วน7เนื่องจาก7คูณ5ได้35บวกเศษคือ3จะได้38ดังนั้นจะได้เศษ38ส่วน7ดังนั้น5เศษ3ส่วน7เท่ากับเศษ38ส่วน7ข้อ2 4เศษ1ส่วน4วิธีทำให้นำตัวส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษได้เป็นตัวเศษตัวส่วนคงเดิมจะได้วงเล็บเปิด4คูณ4วงเล็บปิดบวก1ส่วน4เนื่องจาก4คูณ4ได้16บวก1เป็น17จะได้เศษ17ส่วน4ดังนั้น4เศษ1ส่วน4เท่ากับเศษ17ส่วน4ข้อ3 9เศษ1ส่วน2วิธีทำ9เศษ1ส่วน2ให้นำตัวส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษได้เป็นตัวเศษตัวส่วนคงเดิม จะได้วงเล็บเปิด9คูณ2วงเล็บปิดบวก1ส่วน2เนื่องจาก9คูณ2ได้18บวก1ได้19จะได้เศษ19ส่วน2ดังนั้น9เศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ19ส่วน2ข้อ4 1เศษ1 1 เศษ 11 ส่วน 2 ให้นำตัวส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษได้เป็นตัวเศษตัวส่วนคงเดิม จะได้วงเล็บเปิด1คูณ12วงเล็บปิดบวก11ส่วน12เนื่องจาก1คูณ12ได้12บวกอีก11ได้23จะได้เศษ23ส่วน12ดังนั้น1เศษ11ส่วน12เท่ากับเศษ23ส่วน12